ค่ะตอนเช้าเฮารอใส่บาตรนะคะ ค่ะวันนี้ก็เฮ็ดผัดกะเพราปลากระป๋องนะคะสองวัดนะคะเดี๋ยวเฮามาใส่บาตรกันเนาะ ค่ะจะบิ๊กมาเดี๋ยวพามาเลย บรรยากาศดีนะคะวันนี้ เฮามาใส่บาตรหน้าบ้านกัน ค่ะมาเนอะ โอ้ อย่านะคอยก่อน คอย คอยเลย ติ๊ก โอ้วุ่นวายเอ๊ะนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ สาธุค่ะ <laughs> อย่ากลมสบายบ้านนี้บ้านเฮากะมันนี่คนบ่ค่อยหลายเนาะ ปะปายนะคะบรรยากาศดีนะมันนี่ จักสิแดด แดดหรือเปล่า ค่ะ <laughs> สาธุสาธุ มันนี่ฝนมาตกพระเพิ่นก็มาบางเทื่อเพิ่นก็ฝนตกเพิ่นก็ บ่มานะคะให้มาองค์หนึงครูบานิน ค่ะ เพิ่นก็สิลงมาชั่วมือนะส่วนมากพระหนูก็ สิบิณฑบาตชั่วมือตอนเช้า ที่ได้ประกวนกันแล้วเนาะ บรรยากาศดีมากเลย เบื้องข้างนอก ค่ะ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นู่นน่ะปลาส้มมาแล้วมามา มานี่มาส้มมา เดี๋ยวให้อาหารเม็ดดีกว่า นี่นี่ มาเร็วช่วยมาเลย เอาบิ๊กเอาไหม นี่บิ๊กนี่ กินคนละอันนะ กินอันนี้ พูดได้ว่าปลาส้มบ่อยู่ ส้มส้ม อ่ะอ่ะส้มอ่ะอ่ะอ่ะ นั่นไงสีแดงนะคะปลาส้มส้มส้มมาพี่ ส้ม เดี๋ยวจะติดหนุ่มแล้วนะนี่ มาเร็วลงมา มาพี่มาพี่ บิ๊ก กินนั่นเอง เออ กินเลย บิ๊กกินไหม นี่นะคะปลาส้มอันนี้สีแดงๆนี่นะ ค่ะนานๆไปสิลงมา มันนี่โดนแล้วบ่เห็นมันนี่เห็นแลนลงมาเนาะ แม่พ่นฉีดจะคุมหายนะอ้วนอ้วนนะนี่ บ่กิน เดี๋ยวบิ๊ก กินฮอดลูกมันเนาะว่ามาแล้วก็ได้กินฮอด ค่ะ เอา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  หาอะไรนะ ยังอยู่เนอะเพื่อเดี๋ยวว่าผสมหายผสมยังอยู่นะคะ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ